สวัสดีครับผู้รับชมทุกท่านนะครับก็อยู่กับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับอำเภอพลพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้นะครับผมก็มาพูดคุยนะครับเรื่องการ เลี้ยงหนูอีกเช่นเคยที่ ได้ทำหลายๆคลิปลงไปนะครับเนาะ ก็คือว่า ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเลี้ยงยังไงนะครับเนาะ ให้หนูโตไวนะครับเนาะ ให้โตไวนะครับจะทำแบบไหน เริ่มแบบไหนก่อนนะครับเนาะท่านใดที่เลี้ยงอยู่แล้วนะครับก็อาจจะ ทราบดีรู้ดีนะครับในการเลี้ยงการปฏิบัตินะครับแต่ว่าอย่างมือใหม่เนี่ยเขาไม่เคยเลี้ยงเลยนะครับยังไม่ได้เคยทดลองเลยนะครับเนาะก็วันนี้มาพูดคุยกันนะครับแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับเนาะว่าเลี้ยงอะไรดีนะครับเลี้ยงแบบไหนดีหนูถึงโตไว นะครับขั้นตอนแรกก่อนเลยนะครับก่อนที่จะ พูดถึงอาหารเนาะ เรื่องพันธุ์หนูก่อนนะครับ ว่าเราชอบ ให้มันโตไวอ่ะมันต้องเป็นสิ่งสำคัญเรื่องกับพันธุ์ก่อนนะครับ สายพันธุ์นะครับอาจจะเป็น ผมจะแยกเป็นแค่2อย่างนะครับ หนูพุกเล็กนะครับกับหนูพุกใหญ่ นะครับเนาะถ้าบ้านผมก็จะเรียกหนูแผงนาใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับแล้วก็หนูพุกเล็กก็คือ แยก2สายพันธุ์นี้ออกก่อน นะครับที่เราเลี้ยงปัจจุบันณปัจจุบันนี้ที่เราเลี้ยงกันนะครับมันก็อยู่แค่หนูพุกเล็กกับหนูพุกใหญ่นะครับเนาะ ก็คือ อย่างเช่นถ้าหนูพุกเล็กเนี่ย คือถ้าเลี้ยงเนี่ย ลูกเขาจะดก นะครับลูกเขาจะดกเนาะ คือลูกเขาจะดกนะครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะครับ คือใหญ่สุดเลี้ยงใหญ่สุดก็อยู่ที่ประมาณ4ขีดนะครับ4ขีดไม่เกิน5ขีด นะครับ เขาจะไม่ไปต่อกว่านี้แล้วคือหนูพุกเล็ก นะครับเนาะให้เลี้ยงเป็นปี <laughs> ก็อยู่แค่นี้นะครับคือหนูพุกเล็กแต่เขาจะให้ลูกดกนะครับเนาะให้ลูกดกอันนี้ก็คือจะแยกให้ดูก่อนหนูพุกเล็กกับหนูพุกใหญ่นะครับแล้วก็พูดถึง หนูพุกใหญ่นะครับหนูพุกใหญ่เนี่ยที่จริงอ่ะถ้าเป็นแบบ เป็นหนูแบบสายพันธุ์ใหญ่จริงๆนะครับบางทีนะครับ เขาอาจจะออกลูกไม่ค่อยดก นะครับเนาะแล้วก็ พันธุกรรมเขาใหญ่นะครับ อยู่ที่ 6 ขีดถึง2 โล 2 โลกว่าก็มีถ้าขุนนะครับ เนาะปกตินะครับเนาะแต่ว่าปกติพื้นบ้านที่เราเลี้ยงกันเนี่ย มันก็อยู่ที่ประมาณโลนิดๆโลครึ่งก็พอแล้วครับเนาะอยู่ที่สายพันธุ์ใหญ่นะครับหรือ1 โลนะครับเนาะ ก็คือถ้าเลี้ยงโชว์ก็ส่วนมากขุนได้นะขุนให้โตใหญ่นะครับนี่คือหนูพุกใหญ่นะครับ คนที่เรียกหนูพุกใหญ่เนี่ยก็คือเขาเอาจาก หนูพุกเล็กนะครับกับหนูพุกใหญ่มาผสมพันธุ์กัน เพื่อพัฒนาสายพันธุ์นะครับเพื่อเอาส่วนที่ ลูกดกของหนูพุกเล็ก นะครับแล้วก็โครงสร้างใหญ่ของหนูพุกใหญ่นะครับ เอามารวมกันนะครับเขาก็เลยกลายพันธุ์มาเป็นหนูพุกใหญ่นะครับเนาะเป็นหนูพุกใหญ่ปุ๊บ คราวนี้ในการ ผสมพันธุ์นะครับอาจจะได้ลูก ค่อนข้างที่จะดกนิดนึงนะครับเนาะ บางทีก็เป็น10นะครับบางทีก็8ตัว7ตัวนะครับเนาะก็คือในการที่ พันธุกรรมที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็การเจริญเติบโต โครงสร้าง นะครับก็ดีขึ้นเป็นตามลำดับ นะครับก่อนที่จะเลี้ยงหนูนะครับผมก็อยากให้คิดตรงนี้ก่อนนะครับที่หนูโตไวเพราะอะไรนะครับเราบางทีเราจับหนูพุกเล็กตามทุ่งไร่ทุ่งนามาเลี้ยงนะครับเราไม่รู้เลี้ยงไม่โตสักทีนะครับบางทีเราจะไปโทษที่อาหาร นะครับอาหารเลี้ยงยังไงก็ไม่โตนะครับมันไม่ใช่เนาะก็คือ อยู่ที่เรานะครับเนาะ เลือกสายพันธุ์ก่อนนะครับก็คือหนูเนี่ย มีโครงสร้างใหญ่อยู่แล้วนะครับพันธุกรรมเขาใหญ่อยู่แล้วนะครับเรามาเลี้ยงมามันก็ เราปรับปรุงอาหารนั่นเองให้เขาเองนะครับการผสมพันธุ์ นะครับการความเป็นอยู่ของเขานะครับมันก็มีส่วนที่ทำให้หนูเจริญเติบโตที่ดีนะครับแล้วก็อาหารเนี่ยถ้าเป็นอย่างผมเลี้ยงนะครับผมก็ ส่วนผสมนะครับผมก็จะมีหัวอาหารหมูนะครับหัวอาหารหมูนะครับข้าวโพดนะครับข้าวเปลือกนะครับอ้อยหญ้านะครับคือผมจะสลับให้นะครับเนาะคือ ให้เขารับแบบ โปรตีนหรือแคลเซียมนะครับเนาะก็อาจจะพูดไม่ถูกเนาะก็คืออาจจะได้ครบนะครับในครบวงจรนะครับ ในหนูเนาะหนูนะครับมันก็มีเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะครับก็มีตั้งแต่อายุ1เดือนนะครับ1เดือนเป็นลักษณะนี้นะครับ1เดือนเนี่ยมันถ้าวัดที่น้ำหนักเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ แล้วแต่เนาะ2 ขีด 2 ขีดครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับหนู1 เดือนเนาะแต่ขึ้นไป2 เดือนเนี่ยแต่2 เดือนเนี่ยมันก็อยู่ราวๆประมาณ3 ขีด 3 ขีดครึ่งถึง4 ขีดนะครับเนาะอันนี้ผมจะพูดภาพรวมๆเนาะ ถ้า3 เดือนเนี่ย จะอยู่ที่5 ขีด 6 ขีดถึง1 โลก็มีนะครับอยู่ที่ ปัจจัยโครงสร้างและอาหารนะครับเนาะแล้วก็หนู4 เดือนเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณนู่นนะฮะ มันก็ไล่เลี่ยกันนะครับก็ อาจจะ 7-8 ขีดนะครับโดยส่วนมากเนาะถ้า3 เดือนส่วนมากอาจจะ5 ขีดนะครับเนาะ4 เดือนอาจจะ6 ถึง 8 ขีดนะครับเนาะมันจะขึ้นตามลำดับไปเรื่อยนะครับอยู่ส่วนตัวหนูนะครับเนาะแล้วก็เลี้ยง ควรที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับก็อาจจะตัวเมีย3 เดือนตัวผู้4 เดือนหรือ3 เดือนครึ่งตัวผู้3 เดือนครึ่งตัวเมีย3 เดือนนะครับเข้าคู่นี่ถึงในการเหมาะสมนะครับ เขาพร้อมนะครับที่ว่าจะ เพาะพันธุ์ต่อได้นะครับเนาะ ก็คือ โครงสร้างนะครับเนาะโครงสร้างดูที่โครงสร้างก่อนนะครับแล้วก็ดูที่อาหาร นะครับเนาะอาหารความเป็นอยู่นะครับเป็นอย่างไรนะครับเนาะแล้วก็อยู่สิ่งแวดล้อมเราเลี้ยงบ่อแบบไหนนะครับเราให้ระบบน้ำแบบไหนนะครับเนาะ ก็ ควรที่ ดูก่อนนะครับว่าโครงสร้างนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ บางทีเราไปจับหนูตามธรรมชาติมานะครับ เราอาจจะไม่รู้ว่าหนูพันธุ์นี้เป็นหนูพุกเล็กนะครับเราไปเลี้ยงแล้วเอ๊ะไม่โตสักทีเลยนะครับเนาะ ก็ แต่มันก็ เป็นบางตัวนะครับบางตัวก็ไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดนั้นบางทีเราเอาหนูสายพันธุ์มาเลี้ยงก็จริงนะครับพ่อแม่เขาใหญ่ก็จริงบางทีลูกออกมาเล็กก็ยังมีนะครับผมก็ยังเจอนะครับ เนาะคือการที่จะ คัดสายพันธุ์นะครับ เหมือนที่ลูกค้าอย่างผมต้องการเนี่ยผมก็ต้องคัดและคัดสายพันธุ์ว่าอายุแค่นี้นะครับตัวขนาดนี้นะครับเพื่อเป็นสายพันธุ์ต่อไปนะครับไอ้ส่วนหนูนะครับ เป็นสายพันธุ์ไม่ได้นะครับทำพ่อแม่พันธุ์ไม่ได้นะครับก็ ผมก็ไปชำแหละนะครับเป็นหนูเนื้อไปนะครับแต่ถามว่าหนูนะครับเนาะ มันทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้หมดนะครับถ้าอายุถึงนะครับมันทำได้หมดนะครับจะผสมพันธุ์ยังไงก็ได้ถ้าคนไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเนาะมันทำได้หมดอยู่แล้วนะครับหรือแต่ขอให้ตัวผู้ตัวใหญ่กว่าตัวเมียหรือตัว ใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อยก็ได้ครับเนาะตัวผู้เนาะก็คืออย่างนี้นะครับโครงสร้างของหนูนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็การให้อาหารเนาะ ส่วนผมเนี่ยผมจะเลี้ยงแค่เฉพาะตอนเย็นนะครับเนาะไม่ได้เลี้ยงเช้าเย็นนะครับเลี้ยงเฉพาะแค่ตอนเย็นนะครับเนาะ อาจจะคลิปนี้เนาะอาจจะมีข้อดีบ้างนะครับ แล้วอาจจะ เป็นแนวทางนะครับของใครอีกหลายๆคนที่ผมได้ทำคลิปขึ้นมาเนาะแล้วก็มาแนะนำนะครับความรู้ที่เลี้ยงหนูนานะครับวันนี้ก็ มาพูดคุยกันนะครับเพราะว่าไม่ค่อยว่างทำคลิปจะเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ว่างก็นั่งทำคลิปนะครับเนาะแล้วก็ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับเนาะก็ควรคิดก่อนที่จะเลี้ยงนะครับเนาะสำหรับนี้คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มให้ผมด้วยอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมก็ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับ หาสาระความรู้ดีๆนะครับมาฝากพี่น้องคนเลี้ยงหนูนาแล้วสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงหนูนาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ